เปิดหนุ่มคนใหม่แอฟ ทักษอรหลังปีใหม่คิดไล่ผู้ชายแม่ออกบ้าน เป็นคุณแม่บุตรหนึ่งที่โสดสวยเก่งมากๆสำหรับแอฟ ทักษอรคุณแม่ของน้องปีใหม่ โดยเราจะเห็นผลงานของแม่แอฟอยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว งานปังขนาดนี้สำหรับเรื่องความรัก แม่ถูกจับตามองรักครั้งใหม่ ซุ่มกับหนุ่มคนไหนหรือเปล่า และถูกจิ้นกับพระเอกรุ่นน้องอีกด้วย ล่าสุดสาวแอฟได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่า ตอนนี้ยังโสดสนิทอยู่ ในขณะที่น้องปีใหม่ได้บอกต่อว่า คุณแม่มีคนคุยเยอะมากๆ น้องก็ให้คุณแม่มีหนุ่มได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าใคร หนูชอบคนใจดีตามใจปีใหม่ ถ้าเป็นคนไม่ดีปีใหม่จะไล่ออกจากบ้านเอง งานนี้เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่าเผยเรื่องหนุ่มๆ เขาอาจจะเลือกเราก็ได้ โดยมีเนื้อหาการสนทนาระหว่างสองแม่ลูกดังนี้ค่ะ แอฟ อาจจะเป็นเขาเลือกเราก็ได้ ถ้าติดต่องาน คือเข้ามาเยอะค่ะ ปีใหม่ เยอะมาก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 น้องปีใหม่บอก แม่มีหนุ่มจีบเป็น10แต่แอบไม่ให้รู้ ปีใหม่ ใช่ค่ะ เยอะมากเลย มีเป็นสิบสิบคนเลย ยังไม่เคยเจอเพราะมามีแอบ มามีแอบทุกครั้งเลย แต่ปีใหม่รู้แล้วมีมากกว่า10อีก แอป อยากให้เป็นเรื่องจริงเลย ปีใหม่อาจจะมีคนเก่าด้วย แอป รู้สึกว่าไม่อยากทำให้บุตรสาวผิดหวัง แม่ต้องทำยอดให้ได้10คนหรอปีนี้ จะพยายามนะคะ หันไปตามลูก มีได้หรอ ปีใหม่ ให้มี ถ้าจะไปเดทต้องบอกก่อนนะคะว่าใคร แล้วหนูจะอนุญาต แอป โอเค แน่นอน ยันไม่ห่วงแม่ ปีใหม่ ไม่ห่วงค่ะ แอป ถามว่าได้คุยกับใครบ้าง จริงๆก็พูดคุยกับคนที่ร่วมงานกัน เจอกันอยู่ในวงการ ปีใหม่ ไม่จริงค่ะ มามีพูดไม่จริง มามีแอบไปเจอ แอป พวกแปลกๆ มามีไม่คุยนะ พวกคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า รับคนจีบเป็นสไตล์ลูกครึ่ง ปีใหม่ ใช่ แอป ลูกครึ่งอะไรดี ยังไม่มีนะคะ ปีใหม่ มีค่ะ เขาพูดไม่จริงค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย แอป ใจเย็นๆ ถามว่าขอเลือกก่อนไหม อย่าว่าขอเลือกเลยค่ะ จริงๆก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ ไม่เชียร์ใคร ให้แม่เลือกเอง ปีใหม่ ก็ไม่มีนะคะ ให้เขาเลือกเอง แอป ใจดีจัง ปีใหม่ ไม่ใจดีนะ แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็ไล่ออก คือหม่ามี้เลือกมา 20 คนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวปีใหม่จะคัดให้ ถ้าไม่ดีทั้ง 20 คนก็หายไปทั้ง 20 คนเลย แอป แล้วแม่จะโดนคัดออกเองด้วยไหม ปีใหม่ โดนไล่ออก ลั่นต้องผ่านด่านปีใหม่ก่อน ปีใหม่ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ ต้องเป็นคนดีๆ ต้องผ่านด่านปีใหม่ด้วย มีเป็นสิบสิบด่านเลย แอฟ สเปคแม่ก็คือต้องรับมือคนนี้ไหวเท่านั้นเลยค่ะ ก็เป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักนะคะสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้สำหรับใครนะคะที่จะเข้าไปจีบคุณแม่ของน้องปีใหม่ ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยค่ะ